โอเคก็กราบสวัสดีครับผมนะพบกันอีกแล้วกับช่องพาเมียเที่ยวครับผมหลังจากห่างหายไปนานนะฮะคลิปล่าสุดก็ไปออกทริป ทุ่งดอกกระเจียวครับผมนะโอ้โหแบบมันมากครับผมแบบสุดๆอ่ะเออรถป๊อปอ่ะไปถึงอ่ะรถผมไม่มีพังครับผมนะแน่แบบเซ็ตมาดีอ่ะจูเลโออ่ะครับผม อย่างมันอ่ะเออเดี๋ยว จะมีทริปอีกอยู่หรอครับผมนะฮะโอเคคลิปนี้เราก็มารถป๊อปเหมือนเดิมนะฮะว่าจะเอาคันนี้ไปลองวิ่งดูครับผมนะฮะก็เปลี่ยนชุดคิดตั้งนานแล้วนะครับผมยังไม่ได้จูนคาบูเลยนะฮะก็เลยอยากเอาไปลองวิ่งดูแล้วจะมาจูนดูนะครับผมนะฮะอ่าว่ามันอาการมันจะเป็นยังไงนะเออเพราะว่ารุ่นนี้คาบูมันอยู่ Yamaha jog คาบูมันอยู่ข้างในนะครับผมนะแบบ เออหรือยากอ่ะก็เลยขี้เกียจแบบขี้เกียจจูนนะฮะก็เลยไม่ค่อยได้แบบทำแบบจริงจังสักเท่าสักเท่าไหร่นะครับผมนะเออ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้จะเอาไปลองวิ่งดูอาการดูกันนะฮะ ก็ลองปรับเข็มให้น้ำมันมัน กินเพิ่มขึ้นแล้วล่ะเออ ไม่รู้อาการเป็นยังไง รถคันนี้ก็เป็นสเต็ปใช้งานทั่วไปนะลูกสี่สิบเจ็ดมิลเออ เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเราต้อง ไปเติมน้ำมันสเต็ปนี้ก็เป็นแบบสเต็ปแบบ ดันโลนะยาวนะ ต้นมันอาจจะไม่ แวดเท่าไหร่นะเออสเต็ปแบบไปเรื่อยๆอ่ะ โอเคฮะเติมน้ำมันเสร็จแล้ว ก็เอาออกมาขี่ลองเล่นชิวๆนะครับผมนะ เดี๋ยวไม่มีคลิปลงให้เพื่อนๆดู นะเดี๋ยวคิดถึงกันนะครับผมนะห่างหายไปนาน สองอาทิตย์เกือบสองสองอาทิตย์เออ นานสุดแล้ว <laughs> ช่วงนี้ก็ ฝนก็เพิ่งหยุดตกไปนะครับผมนะหยุดตกแบบ อาทิตย์ กว่าๆก็ฝนตกแบบ ตกหนักยาวๆอ่ะเออก็เลยแบบไม่ได้ไปอัดคลิปไหนเลยครับผม นี่สะดุดสะดุดปลายว่ะ สะดุดปลายครับเหมือน น้ำมันรอบปลายไม่พอนะครับผมนะ สะดุดปลายครับผมนะ เหมือนน้ำมัน เหมือนน้ำมันมัน มันไม่พอเออน้ำมันถ้วยอาจจะน้อยไปครับผมนะก็เลยแบบรอบปลายมันยังใช้ไม่ได้อยู่เออ ผมจะต้องกลับไปจูนนะ ขี้ขี้ขี้เกียจจูนเหมือนกัน <laughs> มันลื้อโอ้โหลื้อยากลื้อทั้งคันอ่ะครึ่งคันอ่ะ จะลื้อคาบู จูนทั้งทีอ่ะ รุ่นนี้ มันไม่เหมือนแบบพวก Honda Dio ไอ้พวกเนี้ยคาบูมันอยู่ข้างนอกไง อันนี้คาบูมันอยู่แบบโอ้โห ข้างในอ่ะ ชิวๆแล้วกันครับผมนะคลิปนี้ วอร์มเครื่องชมเมือง น้ำมันไม่พออ่ะ อันนี้ขนาดดึงโช้ควิ่งแล้วเนี่ย เหมือนน้ำมันถ้วยมันยังไม่พอว่ะ โอ้โหแบบไม่สุดเลยว่ะเพื่อนๆ โอ้โหคาบูไม่ได้ว่ะเฮ้ย เดี๋ยวต้องลื้อมาดูแล้ว ไม่เพิ่มนมหนูน้ำมันอีกก็ น่าจะเป็นน้ำมันในถ้วยแล้วไม่พอเนี่ยเออ โหไม่เล้าใจเลยว่ะ แต่ต้นไม่มีปัญหานะต้นออกแบบปกตินะ แต่ปลายแบบ แช่ไปนิดนึงสะดุดตึ๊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 ดอ่าเหมือนน้ำมันแบบมันเติม เติมลงไม่ทันอ่ะเออ ต้นกลางมาปกตินะ แต่ปลายเริ่มสะดุดแล้ว โถไม่ได้ว่ะเฮ้ย เดี๋ยว ลอง เดี๋ยวลองปิด อ่าปิดอากาศหมดนะเออ แบบให้มันหนาๆเลย ลองดูว่ามัน จะพอหรือเปล่านะ อันนี้คือปิดอากาศหมดนะครับผม ลองวิ่งดูก่อน ยังสะดุดอยู่อ่ะ ยังสะดุดอยู่แต่ว่าก็ มีนิดๆนะ ดีขึ้นนิดนึงต้องไปลองเพิ่มนมหนูน้ำมัน สักเบอร์สองเบอร์เออ เผื่อมันจะดีขึ้นนะแล้วก็ ลองปรับลูกลอยให้น้ำมันมันเยอะกว่านี้นิดนึงเออน่าจะได้ประมาณนี้นะถอดรื้อถอดรื้อประมาณสองสามรอบน่าจะได้นะ เรารู้อาการแล้ว เพราะว่า รอบต้นปกตินะฮะรอบต้นปกติก็อากาศก็ปกตินะ มีรอบปลายน้ำมันไม่พอ เราต้องไปจูนนะครับผม เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนนมหนูแล้วก็ปรับเข็ม ลูกเร่ง เพิ่มนะฮะ อ่ะก่อนหน้านี้ก่อนจะมาอัดคลิปล่าสุดก็ลองจูนลองวิ่งไปหลายรอบหลายรอบแล้วนะครับผมนะฮะ ก็มันยังมีสะดุดรอบไปนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวมาลองเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันครับผมตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับผมนะ คือถ้าไม่ได้ก็ เอาไว้จูนอีกคลิปหน้าแล้วกันครับผมนะฮะคือไม่อยากเปลี่ยนใส่คาบูใหญ่ไงเออใส่คาบูใหญ่แล้วมันต้องแบบ ได้ตัดยูบ็อกอ่ะเออไม่อยากตัดอ่ะ อยากให้แบบมันเป็นรถใช้งานแบบ ขี่ จ่ายตลาดส่งของเนี่ยเออ ก็เลยไม่อยากใส่คาบูใหญ่ก็เลยได้ใส่แบบคาบูแดดนะฮะ เพราะว่ามันจะพอดีกับยูบ็อกพอดีอ่ะเออ มาเดี๋ยวเรามาลองกันเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันครับผมนะถ้าไม่ได้ก็ เออเอาไว้ชุนวันหลัง น้ำมันก็จะหมดแล้ว อันนี้แบบ อัดน้ำมันปรับน้ำมันแบบหนาเตอะเลยนะ มาลองดูว่าจะได้หรือเปล่ารอบปลายเนี่ย อันนี้อัดน้ำมันแบบหนาเตอะ เดี๋ยวลองดู ไม่ได้ว่ะ โอ้ไม่ได้ว่ะเฮ้ย โอเค พอ เอาไว้จูนหลัง <laughs> ดึกแล้ววันนี้ดึกแล้ว คลิปนี้คันนี้ยังไม่จบเดี๋ยวมีต่อ จูนยังไม่ลงอ่ะ ถ้าคาบูนี้ยังไม่จบน่าจะได้เปลี่ยนแบบคาบูโตกว่านี้นะเออ อันนี้แบบเหมือนมันเล็กไปอ่ะนะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเอาไว้จูนกันใหม่ยาวๆคันนี้รถใช้งานครับผม คือไม่อยากแบบใส่คาบูพวกคาบูเคนะใส่คาบูเคต้องแบบมันได้ตัดยูบ็อกไงไม่อยากใส่อ่ะเออ มันจะเสียยูบ็อกไง เรื่องของเรื่องก็เลยไม่อยากใส่ก็เลยแบบใส่คาบูประมาณเนี้ยเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจะลองใส่คาบู แอล เอส ดูนะ เออมันจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงอ่ะยี่สิบหกมิลอ่ะอันนี้คือคาบูแดดมันยี่สิบสี่มิลไงแต่ก่อนเปลี่ยนออกก็เป็นคาบูเคนะ แต่ว่าเวลาใส่มันจะมันจะแบบเอียงคาบูไงมันน้ำมันในถ้วยมันก็เลยมันไม่ดีก็เลยเปลี่ยนใส่คาบูแดดนี่ ใส่คาบูแดดมันก็มันไม่ปีดปัดนะฮะก็ต้องทำใจโอเคเดี๋ยวลองจูนคาบูนี้ดูใหม่นะฮะถ้าไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยนเป็นคาบู แอล เอส นะน่าจะปีดปัดขึ้นนะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะมาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูครับผมเดี๋ยวมีต่อยาวๆคันนี้อ่ะเพื่อนๆสนใจอะไรแต่งก็ทักเพจมาได้ครับผมนะฮะสำหรับใครอยากแต่งรถ รุ่นไหนนะครับผมโอเคเจอกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเอามาให้เพื่อนๆดูแก้เหงานะครับผม โอเคเจอกัน จุ๊บๆ